ซีซีเลยเธอไม่กดซีซีนะ เธอได้ยินไหมเนี่ย เธอเงียบอีกแล้ว เธอ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับสวัสดีครับ อ่ะมา โทษทีโทษทีเมื่อกี้กำลังไล่ฆ่ามดอยู่ มดมันแบบเต็ม
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะได้ยิน เมื่อกี้ไล่ฆ่ามดอยู่
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินค่ะ
เสียงก็กระตุกเสียงไมค์
ได้ยินไหม
เปิดปิดไมค์
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินละ
เมื่อกี้กำลังไล่ฆ่ามดอยู่โทษทีโทษที มดมันเต็มที่นั่งแบบเต็มแบบเต็มเลยอ่ะ
เน็ตเป็นไรวะ
สวัสดีครับลุงปายสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาเร็วเค็มเร็วนิดนึงนะครับใครเข้าทันก็ทันนะครับใครไม่ทันก็ลาก่อยนะครับผม นะวันนี้มาเร็วเค็มเร็วนิดนึง
สวัสดีค่ะ
เนื่องจากเหนื่อยครับเหตุผลง่ายๆสั้นๆได้ใจความ เป็นไรคะ
เน็ตไม่ดี
เน็ตกระตุกเหรอเสียงพี่กระตุกเหรอ
เน็ตบอดี้ เมียนเมียนเมียน อืมปาดคอ
ฆ่ามดใจร้ายก่อนที่เองจะบอกว่าฆ่ามดใจร้ายอ่ะเองลองนึกสภาพว่าเองนั่งบนเก้าอี้นะอยู่ดีๆมดแม่งมาจากไหนไม่รู้เดินอ้อมเก้าอี้เองอยู่อ่ะ ลองนึกสภาพเว้ยว่าแบบนั่งตอนแรกไม่มีมดสักตัวแต่พอมานั่งปุ๊บแม่งมดแบบ
โอเค
อ่ะไม่ต้องทำนงทำเนียมแล้วมาบวกเลยดีกว่ามา เร็วเค็มเร็ววันนี้ เดี๋ยวพี่จะหยิบลูกซองให้มึง
ได้ด้วยเออ
อะไรไม่ได้คะ
ได้ด้วยเหรอพี่ฝ่ายนี่นะ ไม่เป็นคำพูดเลย
ไป
<laughs>
ไม่รอละ
อะไร อะไร น้องเข้าเกมช้าไงเออ
ผมกินหมูกระทะ แล้วมดขึ้นอ๋อ กินหมูกระทะแล้วมดขึ้น แสดงว่าไม่ล้างอะสิ กำลังเข้าเกมเข้าทันก็ทันครับไม่ทันก็ไม่ทันแค่นั้นเอง คิดมากทำไม
ใส่ไม่ดีอย่าไปคุย
อ้าว เฉยเลย
<laughs>
เอาอยู่ดีๆกลายเป็นคนนิสัยไม่ดีเฉยเลยทุกคน มาแล้วมาทันไหมทันก็ทันครับไม่ทันก็ไม่ทันนะ ประเด็นวันนี้คือเหนื่อยครับไม่ใช่อะไรเหนื่อยแบบพี่เพิ่งเลิกงานมา6 โมงกว่า กว่าจะกินข้าวกว่าจะอะไรนะครับ นะ
ฮะ
โอ้เบาๆเบาๆ
ไป
ครับ
ฮะ
ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ เนี่ยเพิ่งมา
เอ้ย
กระตุกเสย ยิงมันที่รัก
ไม่ตายไม่ตาย
ไอ้ข้างหลัง
ที่รักซ้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตะกิ๊บตะกิ๊บ
เอ้า เอาใครยิงอ่ะ
First blood.
ดาวหนึ่ง
เอ้า สวยสวยสวยทำดีทำดีอยู่
ดาวสอง ดาวสองแล้วดาวสอง
สุดยอดครับ เก่งเก่งมากเลยครับ
แล้วทำไมตัวนี้มันแปลกๆกว่าไอ้ทหาร
ควรมียาไม่คิว
ทำไมดูแหลกๆเนี่ย
ยิงโคตรคม มีสกิปเนี่ยพี่
Double kill.
แม่กูยิงจะตายกูไม่ได้คิวสวยสวยสวย
เขาคุยอะไรกันที่รักเขาคุยอะไรกันนะ เขาคุยอะไรกันเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ซ้าย
คะ
เขาคุยอะไรกันเหรอ
ไม่รู้ค่ะไม่พังมาก
ไม่ใครอะไม่พี่หรือไม่
ไม่ที่เธอถามไงก็ไม่ค่อยได้ยินอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ดาวหนึ่ง
คือไม่ผมเป็นยังไงก็ไม่ต้องเสือกก็ได้ครับชีวิตผม
โอ้โห
เป็นดาวหนึ่ง
อะไรนะคะ เสือกเลยเห
เออ
โอ้
รอ
ขอโทษคุยกับเพื่อน
ยอย่าเพิ่งทะเลาะกันดิอย่าเพิ่งทะเลาะกันโอ้ยเล่นก่อน ไปด่าทำไมล่ะไอ้นี่ก็หาผมหาด่าเขาไปทั่ว
พูดจาแรง
เอาอะ
เฮ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งเอลดาวหนึ่ง
จังเลย
พูดจาไม่เกรงใจ stream เลยอะ
ทำอะไรให้วะ
ไม่ใช่ดาวไอ้ปั่น
Double kill.
ไป อย่าเพิ่งทะเลาะกันดิพี่เอ้ย
เออ งงอ่ะ <laughs> ว่าพี่เสือกเฉยเลย คุยกับแฟนเนาะเออ พี่คุยกับใครเหรอทุกคนเมื่อกี้ยังงงจุง
มีคนไฟ
<laughs> ผิดเฉยเลย พี่งง
เอาสรุปใครเสือกเหรอ
โอ้พี่อย่าทะเลาะกันดิ
<laughs> พี่อย่าทะเลาะกัน
โอ้ไม่ได้
อ๋อโทษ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 
นะ พี่คุยกับแฟนพี่เฉย ยังไม่ทำอะไรเลย พี่ก็งงอยู่
พี่ stream เหรอ
ใช่ครับ stream อยู่ครับ
เกมไหนอะพี่
ไม่ใช่เพจครับเป็น YouTube ครับ
ข้างบนเหรอเธอ
ที่รักด้านหลัง
ช่องอะไรช่องอะไร
ข้างบนมันกำลังวิ่งอ้อมขึ้นไป
อยู่ข้างบนหัว เงิน ดาวละ
พี่ stream ช่องอะไรอะ
ยิงตูดยืดเลย
เฮ้ย นี่มันใส่ของได้ไงวะ
มันอยู่ไหนที่รักข้างล่างเหรอ
ตรงบันได
โอ้ยโอ้ยขึ้นตรงนี้เลยเหรอ
ดาวเอ้ย เฮ้ย
Double kill.
มีคนมาฟ้อนเงี้ยวด้วย
เฮ้ยตรงนี้ไม่เห็นละข้างใน
เอาวิ่งไม่ออก
เฮ้ยมีคำนะ
ข้างในไหน พี่ติดอะ
ไปไม่ได้
โอเคได้ละ
เอามันทำไมมันไปไม่ได้อะ
เธอ
โอ้ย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 อยู่หลังไอวอลอยู่หลังไอวอลเลย
Triple kill.
คนส้นตึก
<laughs>
ไม่ส้นตึกนี่อีกอะไม่นั่งอยู่หลังไอวอลตรงข้ามเราเลย
จะปืนหรือเปล่า
พี่เล่นเป็นปืนเดียวครับพี่เล่นเป็นปืนเดียว
นี่เธอพี90ตรงนี้เล่นเปล่าตรงนี้นี่
น้องหยิบไอ้น้องซื้อสไนมาให้อีกกระบอกหนึ่ง โอ้โคตรน่ารัก อย่าลืมไปดูผลงานตัวเองได้ที่เพจ Shark9 นะครับผมเอ้ยไม่ใช่เพจสิ เออ YouTube มาวันเหนื่อยๆแล้วมาแบบอย่างนี้ มึนเลยทีเดียว ที่รักอยู่บอ
อยู่ มาแล้ว
เฮ้ย
หลังเข้า
เฮ้ยเฮ้ยไม่มี
First blood.
นี่แป๊บนึง มาแล้วมาแล้ว โอ้ยระเบิด
ทางไหน
โดนไปนัดหนึ่งนะตัวนั้นอะโดนตัวข้างหน้าโดนไปนัดหนึ่งนะพี่ชุบตัวเองอยู่พี่ชุบตัวเองอยู่
Double kill.
โอเคสวัสดีครับมาใหม่ครับสวัสดีครับเฟรม <laughs> อย่าลืมไปดูใน YouTube นะครับผม <laughs> พิมพ์ว่า SSK9 นะครับ ไปดูผลงานตัวเองได้ที่ SSK9 นะครับผม พ่อหนุ่มหมวกฟาง มดขึ้นหลายบักคักเถอะวะ <laughs> แล้วคนคนนั้นเขาก็หายไปเลยทีละผมพูดว่าเสือกปุ๊บเขาก็หายไปเลย
เอาน้องคะใครจะได้เข้ามาเลยนะ
มามามาเข้ามามา ไม่ให้พี่ฆ่ามดจะให้พี่ทำไงกับมันนะ ให้พี่แบบพามันไป เลี้ยงข้าวเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับไนท์
เสียงไม่ช็อตเด็กแล้วอ่ะ <laughs>
หายยังคะ
ใส่ทองแป๊บหายแล้วค่ะ
โอเค จูบมดนิสัยไม่ดี ผมมาแล้วพี่หมวกฟาก ฮะหมวกฟากเหรอมีหมวกฟากด้วยเหรอ <laughs> หมวกฟางหมวกฟางโอเคสวัสดีครับนะนี่แหละ นะโอเคไปอันนี้ไนท์นี่มาจาก live stream หรือเปล่าครับไนท์
ใช่ครับใช่
ASMR นัดหรือเปล่า ใช่นัดไหม
อ้าวทำไมฉันไม่ได้กดติดตามช่อง Silver Shark วะ
อ้าวล่าสุดมีคนถอน
มันติดตามแต่
ล่าสุดมีคนถอน unsub มาทุกคน
มันเน็ตมันไม่ดีเธอ
เน็ตไม่ดี
เน็ตมันไม่ดีเย็น
อ้าวมีคนไม่ผ่านเกณฑ์ด้วย
ออกไปเลยเอาพูดเล่นพูดเล่น
<laughs> ไปเกาะสวรรค์
<laughs> ป้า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 สิสิ
วันนี้มาเร็วเค็มเร็วนิดนึงเอาเวล5แล้วโอเคอย่างน้อยก็เวล5กระเตื้องมาเวลหนึ่งวันนี้มาเร็วเค็มเร็วนิดนึงนะ
<laughs>
ไปกันแบบไวๆเลย ครึ่งชั่วโมงลงโอเคป่ะโอเคนะครึ่งชั่วโมงลง อ้าว พอพูดครึ่งชั่วโมงลงไปแล้ว มีคนนำไปก่อนแล้วทุกคน อ้าว ฮะ พี่หลุดเหรอ ฮะ พี่หลุดเหรอ ก็ไม่หลุดนี่หว่า เอาแล้วทำไมมันเข้าเกมอ่ะ พี่ยังไม่ได้กดเลยนะ
มันบั๊กพี่มันชอบบั๊กพี่แบบเนี้ย
เอ้า ไปเถอะไป ทำทัวร์ <laughs> หนูเข้าไม่ได้
Double kill.
อ๋อเน็ตมันหลุดอ๋อ คือเมื่อกี้อยู่ดีๆก็เห็นเอ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรอะไรเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแคนๆนะ อ๋อ PK ลองหัวแคนอ๋อโอเคโอเคโอเค ไปทำทัวร์ หนูเข้าไม่ได้โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะที่รัก ทำทัวร์ทำทัวร์ <laughs> ไปเร็ว เออ ทำทัวร์ แป๊บหนึ่งนะครับนะ มีคนเล่นบาเลิร์ด มีคนเล่นบาเลิร์ดแหละทุกคน อย่า
เฮ้ยโปโป
ฮะ ทำไมมันวิ่งมาถึงวิ่งมันทำไมมันมาถึงเราวะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้มันมาถึงเราวะ
แปลก
วิ่งเร็วจัง
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ถึงวะเดี๋ยวเราลองไม่ตายสักคนสิยืนดูสิมันจะมายังไงอยากเห็นจังเลย
ผมเองผมเอง
มีคนโปรเหรอโปรใช่ไหม
พี่มันชื่อ Are you okay อ่ะ
ใช่ไหมโปรใช่ไหม เอ้ยเอ้ยดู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  เห็นไหม หายไปแล้วหายไปแล้ว โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวาบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูดิ ดูดิ มันชื่ออะไรวะมันชื่ออะไรวะ
มันชื่อ Are you okay พี่
First blood.
ฮะ
Double kill.
ยิงมันยิงมัน
Ace.
ดูดิ ดูดิ มันชื่ออะไรวะ เอาวะ ตอนนี้นับไหมพี่ไม่นับครับไม่นับไม่นับ อ้าวแล้วเมื่อกี้ก็ลืมดูว่าใครเนาะ เอออึ้งกันไปเลยทีเดียว เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไอ้ โปร Free Fire มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เพิ่งเคยเจอโปรกับตัวนี่แหละที่รักค่ะ
นี่ อ๋อฮะปกติค่ะ
นี่นี่นี่อายุโอเค 999
ซีซีแล้วไม่นับใช่ไหม
ไม่นับไม่นับ เออเนี่ยเห็นไหม ไอเนี่ยไอเนี่ยโปร อ่ะ
ไม่แบนมันนะกด report มันเลยที่หลัง
report ได้เหรอเมื่อกี้พี่กดออกมาแล้ว
เปิดในห้องเลยค่ะที่รักเปิดในห้องเลย
เมื่อกี้พี่กดออกมาแล้ว โปรแม่ง warp มาเลย อ๋อเพิ่งรู้มัน warp มาอย่างนี้เลย
พวกมีหลายแบบ
เออเพิ่งรู้เพิ่งรู้ ไม่เคยเจอโปร Free Fire ไงทุกคนนึกออกไหม ไม่เคยเจอโปร Free Fire นะ แบบเซอร์ไพรส์นิดหน่อยนะ
ชอบเด็กแล้วไหม
โอ้ย โอเคดีขึ้นไหมคะ
หายละ
โอเค เพิ่งเคยเจอโปร Free Fire เนี่ยเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะ เอาไนท์เป็นมะม่วงไปแล้วเหรอ
ตรงจุดสองตัวเลย
พี่กำลังวิ่งตามหลังที่รักอยู่
พี่มันเจ็บมากเลยไปเออ โดนหัวไปละ
กดชุบไม่ได้
พี่ปาหมุนข้อความหน่อยพี่ไม่เห็นเหรอ
โอเคเห็นแล้วครับ เหนื่อยๆแล้วเบลอๆกำลังลกกับการเจอโปร
ตื่นเต้นเนี่ย
ลกเลย
<laughs> ครั้งมันนะคะ
ครั้งแรกเลยเจอโปรแบบลกเลย <laughs> วิ่งวิ่งอยู่ไม่ถึงฐานละ
อ๋อมีหลายแบบค่ะอยู่ดียังไม่ทันเล่นเลยมาตายตายตายอย่างเงี้ยมาได้ไงก่อน
เอามีอย่างนั้นด้วยเหรอ โผล่มายังไม่ทันเล่นแล้วตาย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 ฮะ
นี่คือเวรกรรม
โอ้ยเน็ตแหลก
เป็นอะไร พี่
โอ้ยแหลกแหลกมากพี่แหลก มากโอ้ยแหลก
ไปเน็ตไม่ดี
โอ้
ไปเน็ตไม่ดีอะเสียไปกระตุกเพราะว่าแหลกกับชีวิต
ยแหลก
กูเนาะ พี่ยิงไม่ได้เลยเนี่ยไปเอ้ย ไปอย่าเพิ่งตายนะหนูชุบ
Triple kill.
เรียบร้อย
แหลกมาก
พี่เน็ตพี่กระตุกปะเนี่ยเสียงก็กระตุก
แหลกไหม แต่พี่เล่นไม่ได้แหลกมากเน็ตพี่ไม่ไหวแล้ว
ใช่พี่ หนักมากเสียงกระตุกด้วย
งั้นพี่จบ live stream เลยได้ไหม ฮะ ได้ไหม งั้นพี่จบ live stream เลยได้ไหม ดูดิ คือดูดิ
ฟังนะคนใน stream มีใครฟังพี่ปายรู้เรื่องบ้าง เสียงแบบยืดมากอะ
เสียงแบบ แหลก มาก
เสียงกระตุกไม่พอเสียงยืดด้วยนะ
ขวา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  โอ้ยแหลก
ยังไงวะ
โอ้ยแหลก
Double kill.
แหลกมาก
เน็ตพี่ไม่ดี
เน็ตพี่ไม่น่า เน็ตพี่เน็ต น่าจะใช่ครับ น่าจะไม่ไหวแล้วถ้ามันจะ ขนาดนั้น ล่าสุดผมแลกเหมือนพีเลย โอเคใครแลกเหมือนพีก็สู้ๆนะเลย
ไอชอบติดไหมเนี่ย
ดีขึ้นไหมคะ
หายละเออ
เดี๋ยวว่าเห็นไหม